สาธุชนวัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ถวายแด่พระสุธรรมญาณวิเทศ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ซึ่งได้ประกอบบุญญกิริยา ทั้งทำทาน สมาทานศีล และเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรเกศรินทร์มิ่งขวัญ และกัลยาณมิตรชิดชนกเจริญสุข นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และน้อมถวายพวงมาลัยดอกมะลิ โดยกัลยาณมิตรชายเล้ง เป็นเจ้าภาพวางพวงมาลัยดอกมะลิ ส่วนกัลยาณมิตรมิล่า ฟิลิปโป และกัลยาณมิตรบัวหลวง คชศิลา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญ 9 กุมภา บูชาธรรมพระสุธรรมญาณวิเทศ นอกจากนี้วัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ยังได้จัดโครงการ One Day Retreat ภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการ 15 คน โดยทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิ และถามตอบธรรมะจากพระอาจารย์ และจากการได้นั่งสมาธิร่วมกันในครั้งนี้ หลายท่านได้รับความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วยค่ะ